สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะครับ ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมจบปริญญาตรี ปริญญาโทนะครับ รวมกันไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผมสอบ IELTS มา 14 ครั้งนะครับ ผมช่วยให้ทุกคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับพัฒนาตัวเองจนกระทั่งเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยออกคอร์สมาเป็น 4 skill reading listening speaking writing นะครับ add line ทักมาเลย skill ละ990 บาทเท่านั้นนะครับ มาเลยมา มาเรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาในคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นเรื่องที่ผมถนัดก็คือเรื่อง AI นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่า ChatGPT มันมาจากไหนมันคืออะไร มันทำงานยังไงนะครับ มันจริงๆแล้วเนี่ยความจริงเนี่ยอย่าไปตกใจนะครับ ChatGPT หลายคนบอกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดเลยว่ะ มันคืออะไรเราไม่สามารถเข้าใจได้แน่นอน มันจะเป็นอะไรก็ตามที่complex มากๆนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ยากที่คิดนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ไม่สามารถอธิบายหมดได้ทุกอย่างนะครับ แต่อธิบายให้ทุกคนเข้าใจและพอเห็นภาพว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ในเวลาอันสั้นขนาดนี้นะครับ โอเคสำหรับคนที่สนใจ AI นะครับ หรือบางคนอาจจะเปิดคลิปมาแล้วก็ดูผ่านๆก็ได้นะ ดูผ่านๆว่าความจริงแล้ว ChatGPT ที่เราใช้ทุกวันเนี่ย AI ที่เราใช้ทุกวันไม่ใช่แค่ ChatGPT นะทุกอย่างมันคืออะไรกันแน่ โอเคนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับมาโอเคก่อนอื่นเลยเราเปิดภาพขึ้นมานะครับ เปิดโน้ตขึ้นมานะครับผมจะสอนในโน้ตนะชิวๆชิวๆผมจะบอกว่า AI ความจริงแล้วเนี่ย ChatGPT เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า Neural Network Deep Learning นะครับ เป็นคำศัพท์ที่แบบอาจจะฟังดูยากนะครับ อาจจะดูเข้าไม่ถึงนะครับ แต่มันมีหลายอย่างนะครับ มันมีหลายอย่างอยู่ใน ChatGPT แต่วันนี้ผมจะหยิบ core หรือว่าคล้ายๆกับแก่นจริงๆ ว่า ChatGPT มันเริ่มจากไหน มันเริ่มจาก Machine Learning มา แล้ว Machine Learning ที่มันจะเป็นคำที่ผมพูดนะ มันมาจากไหนกันแน่ โอเคนะทุกคน โอเค ฟัง ก่อนอื่นเลยครับ เรามาทวนกันก่อนว่า algebra ตอนเด็กๆ ที่เราเรียนเนี่ยคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะ วันนี้ผมมาทำให้วิดีโอ <coughs> โอ้ยไอวิดีโอไม่ยาวมากนะครับ ก็คือ algebra เนี่ย มันมีกราฟอะไร มีกราฟ y กับ x ถูกไหมครับ แล้วกราฟเนี่ย ถ้ามันเป็นกราฟเส้นตรงนะผมทวนให้ทุกคนฟังนะครับ ก็คือ equation y เท่ากับ mx plus c นะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้เนี่ย ตอน IGCSE เนี่ย ตอนที่อะไรว่ามัธยมต้นนะ หรือประถมเนี่ย ประถมบางทีบางคนก็เรียนแล้วนะครับ y เท่ากับ mx plus c นะครับ m คือ gradient ถูกไหม gradient คืออะไร gradient ก็คือ slope ของเส้นตรงนี้นะครับ <coughs> c คือจุดตัดแกน y ตรงนี้ต้องเป็น c เนาะถ้าเป็นยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ 2x บวก 10 นะครับ 10 ก็คือจุดตัดแกน y ตรงนี้นะ y intercept ผมจะเรียกว่า y intercept เห็นครับ อันนี้ทวน basic common knowledge หลายคนจะบอกว่า เอ๊ะ เรื่องแค่นี้เรารู้นะ แต่ว่าไอเนี้ยมันจะกลายเป็น AI ได้ยังไงนะครับ กลายเป็น ChatGPT ได้ยังไง โอเค ดูครับ โอเค เข้าใจแล้วนะ นี่เข้าใจนะ โอเค <coughs> โอ้ยโอเค คราวนี้ ลืมเรื่องนี้ไปก่อนนะครับ ลืมไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน นี่คือกราฟ y กับ x ธรรมดาใช่ไหมครับ ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆ เช่น เราอยากจะสร้าง machine learning ตัวหนึ่ง เราอยากจะสร้างAI ตัวหนึ่งให้มันทายว่าบ้านเราเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะ สมมุติว่าให้มันทายว่าจากพื้นที่เนี่ยเราใส่ input พื้นที่เข้าไป ให้มันทายว่าบ้านของเราราคาเท่าไหร่ ความจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่อย่างเดียวถูกไหมครับ มันขึ้นอยู่กับ location ขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นจำนวน <coughs> ความสวยจำนวนแบบ interior แต่ว่าเอางี้ก่อน เอาง่ายๆก่อนว่าผมจะ input เฉพาะพื้นที่นะครับ จะใส่เฉพาะพื้นที่แล้วให้มัน output ว่าราคาเท่าไหร่ เห็นเนาะ เดี๋ยวจะ add feature ต่างๆเนี่ยเข้าไปทีหลัง เอาพื้นที่ก่อนนะครับ ผมจะให้แกน x เนี่ยเป็นพื้นที่เป็น space นะครับ และแกน y เป็น house price ราคาบ้านเห็นนะครับ <coughs> โอเคครับคราวนี้เรามี AI แล้ว เรามีตัวโมเดลขึ้นมาแล้วนะครับคำถามต่อไปก็คือเราทำไงต่อนะ เราก็จะออกไปเก็บข้อมูลนะครับ การที่จะสร้าง AI ตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องออกไปเก็บข้อมูลนะครับ ผมก็จะออกไปตามพื้นที่บ้านต่างๆ เราก็มาดูว่า เอ๊ะ พื้นที่บ้านหลังนี้สมมุติว่าพื้นที่บ้านหลังนี้ 10 ตารางวา เล็กไปไหมเนี่ยผมยกตัวอย่างนะ ราคา 100 ล้านบาทนะครับ โอ้โห โคตรแพง อยู่ไหนไม่รู้ เนาะ ผมก็พลอตเป็นกราฟ ไม่ได้พลอตเป็นกราฟ พลอตเป็นจุดได้ จุดนี้ เห็นไหมผมก็ไปบ้านหลังที่ 2 นะครับ 50 ตารางวา 200 ล้านบาทยกตัวอย่างนะครับฮึบ <coughs> โอเคเนาะ ขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าexample มันค่อนข้างจะ <laughs> เวอร์เวอร์นะครับ 300 ล้านบาท อาจจะ100ตารางวา ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง โอเค แล้วก็มี 400 ล้านบาท ว่ากันไป แล้วก็เก็บ Data ไป เก็บ Data ไป เก็บ Data ไปนะครับ เก็บ Data เก็บ Data ก็ได้เป็นจุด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 เยอะๆ นะครับ พอเสร็จปุ๊บทำยังไงครับ นี่คือเราเก็บ Data มาแล้ว คราวนี้สิ่งที่เราทำ สิ่งที่ AI ทำคืออะไร สิ่งที่ AI ทำคือมันจะ plot อันนี้ให้กลายเป็นกราฟ ดูนะครับ ฮึบ อันนี้ความจริงมันเรียกว่า regression นะครับ เป็นเรื่องของ regression ซึ่งเป็น base model ของตัว ChatGPT นะครับ ตัว AI เป็นแบบคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรว่า basic understand 101 อ่ะ AI 101 นะครับ มันก็จะ plot เป็นกราฟขึ้นมา <coughs> โอเคนะทุกคน คราวนี้เสร็จแล้ว นี่คือโมเดลของเรา ตัวโมเดลของเรา ตัว AI โมเดลของเรา นะครับ แล้วไงครับ แล้วสิ่งที่มันทำคือมันเสร็จแล้ว จบ เราบอก เฮ้ย จบได้ไงวะ ดูนะครับ สิ่งที่มันทำคือ สมมุติว่าผมเนี่ย อยากรู้ว่า 75 ตารางเมตร 75 ตารางวาเนี่ย ราคาเท่าไหร่ ผม input เข้าไปปุ๊บ เข้าไปในโปรแกรม มันก็ทำการ match ให้ครับ มันก็ทำการ match ว่า เออ 75 ตารางเมตรเนี่ย 350 ล้านนะ อะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็น output ออกมา โอเค แค่นี้เองครับ นี่คือ AI นะครับ มันไม่เรียกว่า AI แล้วกัน เรียกว่า Machine Learning นะ เดี๋ยวมันจะบอกว่าบางคนที่พวกแบบเคยเรียนมา มันจะมาด่าผมในคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจแล้วนะครับ เพื่อความเข้าใจเรียกว่าอันนี้มันคือ 101 เลยครับ คือเก็บ Data มา plot graph การที่มันตัว AI หลังบ้านเนี่ยมันจะมา plot graph นะพอมา plot graph เสร็จปุ๊บ เราใส่ input เข้าไปปุ๊บ มันก็จะ output ออกมา โอเค คราวนี้หลายคนบอกว่า แล้วแม่งจะ accurate ได้ไงวะ มันมีแค่ space กับมันมีแค่ house price โอเคไหมมันมีแค่ space กับมันมีแค่ house price ฟังนะครับ ดู ที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ y เท่ากับ mx plus c ถูกไหมครับ เห็นนะ y เท่ากับ mx plus c <coughs> คือตัวโมเดลของเราตอนนี้นะครับ m คือ gradient c คือ y intercept ถูกไหมครับ ดูนะ คราวนี้ไอตัว ถ้ามันเป็น in term of แบบที่เขาเรียนกันอะที่ผมเรียนมานะ มันจะไม่ได้ใช้ m กับ c นะ มันจะดูง่ายไปหน่อยนะ เขาจะใช้คำว่า weight นะครับ weight ยกตัวอย่างเช่น weight ที่ 1 weight อันที่ 0 โอเคเนาะ คือไม่มีอะไร มึงก็แค่เปลี่ยนจากคำว่า m กับ c ซึ่งเป็น constant ของ 2 ที่มันเคยเป็น gradient เท่ากับ 2 หรือว่า y intercept ที่เท่ากับ 10 นะครับ เปลี่ยนเป็น weight 1 weight 0 นะครับ เป็นแค่ค่า constant w เป็นแค่ค่า constant โอเคเนาะ โอเค แล้วไงครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ axis space อย่างเดียว ถูกไหม เราสามารถเติม dimension เข้าไปได้ เช่น 3 dimension เราจะวาดกราฟบน 3 dimension มี house price มันมาจาก space กับอะไรอีก location เช่น location นะครับ location ที่แพงราคาก็จะสูง location ที่ถูกราคาก็จะต่ำถูกไหมนี่คือเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมา ถูกไหมครับ เห็นเนาะ เราสามารถ add เพิ่มได้ก็จะ add dimension เป็น 4 dimension เช่น space location จำนวนห้องน้ำนะครับ3น้ำ2นอน 2 นอน 3 น้ำอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าinterior ตกแต่งอะไรอย่างนี้เราก็เพิ่มเป็นฟีเจอร์ก็จะเพิ่มแบบ space ให้สำหรับกราฟนี้นะครับผม โอเคเนาะคราวนี้ <coughs> ผมไม่รู้ผมรวบรัดไปหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลองแบบลองเวอร์ชันจริงๆ อยากได้แบบอยากเข้าใจจริงๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ผมจะสรุปให้ฟังแล้วว่า equation ตรงนี้นะครับ เป็นกราฟ straight line ถูกไหม แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันสามารถเพิ่ม dimension เข้าไปได้ แล้วเราจะเขียนกราฟนี้ขึ้นมาอย่างไงนะครับ เขียน equation นี้ขึ้นมาอย่างไงนะครับ equation ก็คือคำตอบ output ของเราเนี่ยคือ y เนี่ยจะต้องเท่ากับ x เมื่อก่อน x มันมีแค่ space อย่างเดียวถูกไหมแต่ตอนนี้มันมีหลาย x แล้ว มันมี x มันมี z ถูกไหมเราจะใส่เป็นคอลัมน์ matrix นะครับ x z n อะไรก็ว่ากันไปนะ ผมยกตัวอย่างก็จะเป็น space location นะ number of toilet อะไรอย่างงี้นะครับ แล้ว weight เนี่ย ที่เคยเป็น gradient อันเดียวมันจะมีหลายอัน ถูกไหม weight 1 weight 2 weight 3บวกกับ weight 0ที่เหมือนเดิมตอนแรก โอเคนะ ทุกคนมันจะมีกี่อันก็ได้ มันก็เพิ่ม dimension เข้าไปดินะอย่าง ChatGPT เนี่ยมีกี่โหนะหลายอันนะครับ คืออันนี้มันยังไม่ใช่ ChatGPT นะ มันจะต้องเอามารวมกับเป็นหลายหลายขั้นตอนก่อนกว่าจะมาเป็น ChatGPT นะ แต่อันนี้คือ basic พื้นฐานที่ ChatGPT เขาเริ่มปฏิบัติการเริ่มสร้างขึ้นมานะครับ คือมันก็จะมีหลาย weight มากๆ แล้ว <coughs> สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ยัด Data เข้าไปครับ ยัด Data เข้าไปเพื่อที่จะ train weight พวกเนี้ยคำว่า train คือรู้ว่า weight พวกเนี้ยคืออะไร ซึ่งความจริง weight พวกนี้มันคือ gradient ถูกไหมเราแค่ต้องรู้ว่ากราฟของเราเนี่ยมี gradient เป็นเท่าไหร่ แค่นั้นเอง เราก็สามารถ create AI ขึ้นมาได้ ที่มันจะดูแบบฉลาดเหี้ยๆแบบใส่ฮึบ input นี้แม่ง output อันนี้ออกมา input นี้ output นี้ออกมา เหมือนกับ ChatGPT ที่เรา input คำเข้าไปใช่ไหมครับ ChatGPT ก็เข้าไปในเนี่ยไอ gradient ตรงเนี้ยมันก็มีโมเดลของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็จะไป search ดูว่า เฮ้ย ตัวไหนวะ แล้วมันก็จะ output ออกมาเป็นคำตอบของเรา แค่นั้นเอง โอเคนะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือ AI 101 อันนี้เรียกว่า regression นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนรู้มากกว่านี้นะ มันมีหลายอย่างมากกว่านี้ที่มันยากยากยากขึ้นไป มี equation นู่น equation นี้นะครับ แต่นี่ผมเอามาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับ เรียกว่ามันก็ผมพูดเร็วไปนิดนึงนะตอนหลังอ่ะขอโทษทีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบง่ายกว่านี้ <laughs> หรือว่ายากกว่านี้ <laughs> ก็บอกมาได้นะครับ ผมไม่เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ AI อย่างนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ คอนเทนต์ดีๆมีทุกวันนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนIELTS กับผมนะครับ add line ทักมาเลย 990 บาท ต่อ skill เท่านั้นนะครับผม เจอกันในไลน์นะทุกคน กด sub ด้วย กด sub กูด้วยนะ Road to 10K ผมอยากมี 10,000 subscriber ช่วยเติมฝันให้กูทีนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า bye bye.